สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้สิไปอันนั้นหาเห็ดเผาะอยู่ป่าช้าเนาะพี่น้อง ป่าช้าบ้านบ๊อบบี้เอง มื้อเซิงมื้อวานนี่บ๊อบบี้หั้นไปอันนั้น ไปหาอยู่สวน แถวสวนที่บ๊อบบี้ไปถางแถวเฮือนน้าสาวนะพี่น้อง บ๊อบบี้ไปกับปีใหม่ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง บ๊อบบี้ก็เลยสิไปหาอยู่ผีป่าช้าบ้านเฮา มื้อนี้กับปีใหม่ ครูจอย อีแม่ อีหยังก็ไปเฮือนแม่เฒ่างวนอยู่แซะเนาะพี่น้อง ไผได้เบิ่งคลิปปีใหม่ก็สิฮู้ว่าลาวไปปัวเนาะพี่น้องเนาะ ลาวบ่สำบาย ลาวก็มา ลาวสิเฮ็ดผูกแขนอีหยังแหละแม่เฒ่างวนพี่น้อง แม่บ๊อบบี้ แม่ปีใหม่ แล้วก็ครูจอย น้องนิวไปเบิดเนาะ มีแต่บ๊อบบี้กับน้าสาวนุ่นหั้นอยู่เฮือนสองคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หั้นบ่ได้ออกไปสวน มื้อนี้หั้นน้าสาวว่าพักผ่อนก่อน เมื่อยแฮง น้าสาวว่า บ๊อบบี้ก็เลยสิมาหาเห็ดคนเดียว เพราะว่าพักผ่อน เพราะว่าเห็นไปหามื้อวานนี่มันได้นะพี่น้อง บ๊อบบี้สิลองไปหาอยู่ป่าช้า ไปคนเดียวอีก ไปหาหน่อไม้หาเห็ด ได้หยังก็เอาเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนั้น หาเห็ด ตอนนี้เป็นประมาณเวลา 9 โมงแล้วพี่น้อง 9 โมงเช้านะ บ๊อบบี้ไปคนเดียว ข้าวเช้าก็บ่ทันกิน เพราะว่าบ่อยาก ก็เลยเอากาแฟมาเนาะพี่น้อง น้าสาวลาวตีกาแฟมา มื้อนี้บ๊อบบี้ไปคนเดียว แต่ก็บ่มีไผกล้าเข้าอยู่เนาะ ผีป่าช้าคนเดียว แต่บ่แม่นว่าบ๊อบบี้ลบหลู่ดอกเนาะ ไปหาอยู่ผีป่าช้ามันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าอยู่ไผอยู่มันนะ ไปไผไปมัน แล้วก็บ๊อบบี้ก็บ่ได้คิดย้านดอก ผีหั้น เรื่องเฮาบ่แม่นลบหลู่ มันก็มีจริงเนาะพี่น้อง มันมีจริง แต่ว่าเฮาหั้น เฮาก็บ่ได้ย้าน เฮาก็บ่ได้ลบหลู่ แต่ว่าเฮาก็ธรรมดาเฮาเฉยๆนะพี่น้อง แล้วก็แต่ว่าย้านที่สุดคือคน ย้านที่สุดคือคน คนที่สุดเนาะ แต่ว่าบ๊อบบี้ก็ไปคนเดียวก็ระวังโตเอาเวลาไปเนาะพี่น้อง บ๊อบบี้ไปคนเดียวเด้อมื้อนี้ สิหาหน่อไม้เลย หลังจากที่บ่ได้ไปหาหน่อไม้อยู่ผีป่าช้าโดนแหละ แต่ว่าช่วงนี้มันก็เห็ดออก บ๊อบบี้ไปหาเห็ด เทิงหาเห็ดหาหน่อไม้เลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปโดนนะ มีแต่ไปนอกไปถางป่า ไปขนดินเข้าเฮือนน้าสาวเนาะ ไปพี่น้อง ไปกันเลย ตอนนี้บ๊อบบี้ก็มาเข้าทางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าช้าทางใหม่ แนมไปกอหน่อไม้เขียวเขียว หลังจากที่บ่ได้มาเป็นเดือน บ๊อบบี้สิมาเข้าทางหน้าเลย ทางหน้าผีป่าช้าเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยกอหน่อไม้ แต่ว่าบ๊อบบี้เบิ่งเลยเด้อ ຊາເຂົາຄືຊາໄດ້ຊາດີ ຊາເຮົາມັນຊິໄດ້ຊາບໍ່? ເບິ່ງ ເອົາໄດ້ ເຂົ້າມາໃນໂຕປາສາດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ບໍ່ ເຂົາຈະຫາເຫັດເຜາະ ປາດທີ່ໂທ ແຕກເບິດ ນະ ແຕກເບິດ ເຂົາເຈົ້າຫາ. ແມ່ນບໍ່ເດ? ບໍ່ແມ່ນ. ເຂົາເຈົ້າຫາຈັ່ງໃດເດ? ນີ້ເພາະມັນເປັນກົກບິກ. ຕື່ນເບິດບໍ່ເຫັດເຜາະ? ປາດ ຮອຍເຂົາເຂ່ຍເນາະ ເອີຍ ເຫັນຢູ່ບໍ່ນີ້? ຮອຍເຂົາເຈົ້າເຂ່ຍເຫັດເຜາະ. ດຽວບອບบี้ຊິຫາໃຫ້ FC ເບິ່ງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຂົ້າມາໃນເນາະພີ່ນ້ອງ ຮອຍເຂົາເຈົ້າເຂ່ຍພຸ້ນ ແລ້ວກະເບື້ອງພຸ້ນ ແຕກເບິດ. ບໍ່ຊົງໄດ້ເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບອບบี้ຊິໄດ້ໄປອັນນັ້ນແຫຼະ ບອບบี้ຊິໄດ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເມືອ. ບັດບອບบี้ໄປຫາກັບປີໃໝ່ຢູ່ພາກນະ ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ສຽງເຫັດເຜາະປະຈຳ. ແມ່ນບໍ່? ເອີ ເຫັດເຜາະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຈັດສາກເດີ. ສົງໄສເຂົາເຂ່ຍ ເຂົາເອົາບໍ່ເບິດ. ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ນີ້ ໂອ້ ສອງດອກ ນີ້ດອກທີສາມ. ສາມດອກ. ໄດ້ສາມດອກເດີພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ບ່ອນເຂົາເອົາບໍ່ເບິດນີ້ແຫຼະ. ໄດ້ສາມດອກ. ດຽວບອບบี้ຫາກ່ອນເດີ. ຫາເຫັດມາໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ແຕ່ໜໍ່ໄມ້.
ได้เห็ดพอห้าหกดอกพี่น้อง สรุปบ่ได้ซ้ำเห็ด เดี๋ยวบ๊อบบี้สิไปหาหน่อไม้เมือเนาะพี่น้อง หาหน่อไม้เมือต้ม ต้มเสิร์ฟเนาะ หน่อดังดินจังซี่บ๊อบบี้ก็สิเอาเด้อ ถ้ามันน้อยก็มันบาน บ๊อบบี้หักเอาแน่เลย บ๊อบบี้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวบ๊อบบี้สิให้เอฟซีเบิ่ง สรุปก็บ่ได้เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ สรุปบ่ได้เห็ดเด้อ เฮาสิหาหน่อไม้เมือว่าเฮาสิได้บ่ เคิ่งกะต่านี่เด้อ พอต้มเนาะพี่น้อง เฮาสิหาเมือต้มเอา เพราะว่าบ๊อบบี้ก็ดองมาเนาะ หาเห็ดบ่ได้พี่น้อง สิหาหน่อไม้เมือบาด ไปพี่น้องเด้อ บ๊อบบี้สิพาไปหาหน่อไม้กันเลย <laughs> บ่มีไผหาเข้ามาดอกพี่น้องเอ้ย คนเดียว มีแต่บ๊อบบี้นี่แหละมาคนเดียวเบิดบ้าน ไปหาหน่อไม้ นี่พี่น้อง บ๊อบบี้มาเจอแล้ว บ๊อบบี้สิปาดเอา หน่อบ่งามปานใดเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวบ๊อบบี้สิปาดเอาพอได้เมือต้ม บ๊อบบี้บ่อยากเอาเสียม อยากเอาเสียมปาดเอา อยากเสียม มีดก็มีดบ่เข้า เบิ่ง บ๊อบบี้สิ เห็นในยูทูบเขาเจ้าปาดเอา หน่อหนึ่ง ไปแล้ว บ่มีเนาะ ได้หน่อหนึ่ง ไปหาต่อเด้อ หน่อที่สามพี่น้อง ฮอยเขาเจ้าขวดอยู่ เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าบ่เห็นบ่ แต่มันกำลังปก มันกำลังเกิดใหม่ มีดบ๊อบบี้มันปลายบ่แหลมคือมีดเขาเจ้าในยูทูบ เอ้า คือบ่ได้วะ บ่ทันขาดซ้ำ บ่ทันขาดบ่นี่ มันยังอ่อนๆ แล้วก็เอา มันคือจั่งอ่อนๆ ดินหัดมันได้เด้ นี่ หน่อที่สาม หน่อที่สี่พี่น้อง มีดบ๊อบบี้มันบ่เข้าเด้อ มาจากมาเคลียร์เห็ด บ่ได้เห็ด ก็หน่อไม้มาต้ม หน่อสี่ ตอนนี้บ๊อบบี้เห็นหน่อไม้ จักหน่อที่เท่าใดแหละ บ่ได้นับตึ คือสิกระดัน นี่ค่อยบ่เข้า หน่อน่ะเห็นอยู่บ่นี่ เป็นตูดคือกันเนาะ เห็นบ่ ตูดมันใหญ่ โอ้ เออ เออ น้องเป็นพี่น้อง เห็นบ่ หน่อบ่ใหญ่ แต่ว่ามันตั้งอยู่เนาะ กับนี่บ๊อบบี้สิเอาเลยนะ ให้มันต้ม ให้มันจืดๆ เนาะ อันนี้แซ่บ หน่อนี่ หน่อเหี่ยว โอ้ อันนี้ เห็นบ่ นี่ บ๊อบบี้เห็นเงามัน นี่ นี่ เห็นบ่ เออ เขาว่าแปดสองหนเด้อเดือนนี้ มันได้ตกแน่บ่ตกแน่ฝน ปาด ปาด เอามา คือว่าน้อย หน่อเหี่ยวก็มีเนาะ ได้สามหน่อ หน่อไม้ตัวนี่ เฮ้ย แต่ว่าก็หน่อบ่ใหญ่ดอก คือจั่งขาดล่ะ ໂຕນີ້ໄດ້ບໍ່ເດ້? ໂຕນີ້ມັນຊິປາດຍາກເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອບบี้ຖືກ້ອງ. ຕອນນີ້ບອບบี้ກໍມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ມາເບິ່ງກັນ. ເອົາກາເຟໄປກິນມື້ເຊົ້າໄປດົນແລ້ວ ຊິຕົ້ມເສີ ຕົ້ມເສີປ້າໄປກິນໄປນອກມື້ອື່ນ. ປາດ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິຊ້ອມຕົ້ມ. ປ້າໄປກິນມື້ອື່ນ. ມັນຄືອັນນີ້ແທ້ວະ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ອອກນອກເລີຍ ກໍເລີຍໄປ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຖົມມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາເອົາເຂົາບໍ່ຖົມ ມັນກໍເລີຍເປັນໜໍ່ນ້ອຍໆແນ່ໆຈັ່ງຊີ້. ຕໍ່ໄປມັນກໍບໍ່ເປັນໜໍ່ອີກນະ. ມັນມີແຕ່ຊິໜໍ່ຫ່ຽວແບບແໜງມັນໄປເລີຍແລ້ວມັນ. ເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ທັນກິນ ຈັ່ງໃດຈຶ່ງຢູ່ໄດ້. ຢູ່ໄດ້ນຳກາເຟອັນນີ້ ຖືກາເຟໄປພີ່ນ້ອງ.
ໜໍ່ໄມ້ເດ້.
ແລ້ວຫາເອື້ອຍບຸນ ໄປແມ່ງລະບອກເຈົ້າລະບໍ່?
ບອກໄດ້ກັນ.
ແຕ່ບໍ່ເຫັນເພິ່ນເພດເນາະ.
ເອີ ກິນເອງເນາະ. ມຶງໄປຫາຢູ່ໃສລະ?
ປ່າຊ້າ ຫາແຕ່ໃນປ່າຊ້າ.
ໄປຄົນດຽວ.
ມັນບໍ່ມີໜໍ່ໃຫຍ່ ເຂົາເອົາ.
ກູວ່າອຸດໄປນຳມຶງນະ.
ບໍ່ໜາ. ມີແຕ່ເຂົາເອົາ ເຂົາຫາບໍ່ຖົມ ມັນກໍເລີຍເປັນໜໍ່ເນາະ. ນີ້ບໍ່ງະ ທາງລົດເພິ່ນ ບັດຈະເມືອອີປີນຊິໄປເອົາຢູ່ດົງ.
ໜໍ່ໃຫຍ່ເນາະ.
ໜໍ່ໃຫຍ່ມັນເປັນໃນຊະຢູ່ດົງ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັດບໍ່?
ເຫັດຫາດອກ ນ້ອຍໆ ມັນຫ່ຽວເບິດເຫັດກັນ.
ໂອ້ ມັນຫ່ຽວ.
ເຫັດຫາຫ່ຽວ ເຂົາເຂ່ຍໄດ້ ເຂ່ຍໄປເຂ່ຍມາ ຕູ້ເຂົາບໍ່ເຫັນຈົນຫ່ຽວ ຢູ່ໂຄກພີ້ກໍມີ ໄດ້ນະ ຢູ່ເທິງໃບໄມ້ພີ້ ເຂົາເຂ່ຍເຂົາບໍ່ເຫັນ ສົງໄສເຂົາຍາດກັນ.
ກໍບໍ່ຄົນຫາຫຼາຍເນາະ.
ຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເຂົາເປີດມາເນາະ.
ຄ່ຳ ຝາກຊື້ກ້ວຍທອດ.
ກໍຢາກເນາະ ກ້ວຍທອດ.
ມັນໄປຊື້ມັນຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ບໍ່ຈັກເດ້. ໂຕໄປກິນຢູ່ນອກມື້ອື່ນ.
ป้าหอยเขาหาเห็ดอ่ะ
หาเฮ็ดอิหยัง
เห็ดโผแตกเบิดพี่ภาษาคนสิบ่ไปจักเทื่อ
คือสิมุ่นเบิดเนาะ
โอ้ยหมุนเบิดป้าดข่อยว่า เขาก็สิเคลียร์ได้เคลียร์ดีจังว่าเคลียร์เอาว่าซะ ขุด บ่ ได้หน่อไม้ เฮ็ดพอใช้จะไปเอาจนเบิดแด่ เคลียร์จนแตกเบิดไอ้ที่อะดอ
คนหาหลายก็มันเกิด มันเกิดบ่ทัน
บ่อนพาอยู่สวนค่ะ ถ้าฝนตกทางนี้เลยนะค่ะ มื้อนะคะ พอดีหมอหนึ่งเนาะบ่เต็มปานใดเนาะ
พอดีกูดังไฟพอดี
ก็ว่าจะไปเพะนี่แหละคือจังข่อยได้ยินเสียงเพะอยู่อะนะอยู่ภาษา ป้าดข่อยว่ามาคือเบิ่งยาเพะแน่ข่อยว่า แต่บ่แม่น
แล้วพอเขาจะเงียบ
เรื่องเพศบ่
อืม ย่างไปหาอี ย่างไปหาอีดาบางอย่างนี่
แล้วว่าจังได
มันบ่อยู่ ย่านี่ก็ว่าสิไป
นี่คือบ่อยู่เนาะ
อืมว่าไปถามป้าแมงป้าแมงว่า เพิ่นบอกอันเพิ่นบอกแต่มื้อเช้าเลย ว่าเพิ่นสิบ่เพ
อืม แล้วก็ได้สองสามอัน
มันเกิดบ่ทันคนหาหลายหลาย
อืม หน่อไม้เด้อเขาขวดเขาบ่ทุบ
เออหน่อไม้ก็เพิ่น
เพราะ
เวลาเพิ่นขวดขึ้นมาเพิ่นบ่ถมหม้องเก่ามันไว้ถ้าถมหม้องเก่ามันไว้มันก็สิได้เกิดมาอีก
อืมก็สิ แค่นี้อันนี้
อืม
เขามีแต่จอเบิ่งเขาก็ไปคือว่าบ่มีนะเขาบ่ทมเสื้อ บ่ได้ไปภาษาได้อาทิตย์เพิ่นว่าป้า บ่อยากเข้าไปได้เด้อ มันก็หน่อไม้มันจนสิรกนะ แต่
มันบ่เป็นตาย้านบ่
อืม
บ่เห็นห้อยที่เขาอันนั้นบ่
จูดค่ะ
เออ
โอ้ยพี่ภาษาเล็กน้อยก็มีแต่เป็นอะไร เขาก็เฮ็ดเป็นโพดเป็นโพดไว้เด้เตี้ยนจะได้กัน
อ๋อ
บอนเขาจูดใหม่ๆจักจูดไผเนาะ บ้าน ยังเห็นอันนั้นอยู่
ไปคนเดียวเลยนะคือสิบ่กล้าเข้าหรอกว่ะ
เจ้าบ่
อือ
บ่มีไผกล้าเข้าดอกไปผู้เดียวนะ มันก็บ่ได้เป็นตาย้านดอก
มันคือสิเป็นเงียบๆเนาะ
โอ้ยเสียงนกเสียงกาแถวนั้น ได้เลย มันบ่ได้เงียบคือแนวนี้นะ มีแมงจักจั่นอิหยังฮ้องบ่เป็นตาย้านดอกนะ สบายดีป้าลุงมึงลูก เบิ่งเอื้อย สบายดีป้าลุงเอื้อย ไปไสล่ะ เมือบ่ สายป่านเนาะ ตอนนี้บ๊อบบี้ดังไฟต้มนะ น้าสาวลาวดังไฟต้มพี่น้อง เอาปลาไปกินอยู่นอก อยู่ไปเฮือนน้าสาว เอาต้มแล้วก็ไปกินอยู่พุ้นเนาะมื้ออื่น ต้มไว้ เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า